สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีนัดไปเที่ยวกันค่ะ วันนี้เราจะไป Myanmar ซึ่งบินเจ็ดโมงสิบห้าค่ะ ตื่นตีสามครึ่งค่ะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
นอนกี่โมงคะ
บ๊ายบาย
นอนตีหนึ่งค่ะ
พูดเลยพูดเลย
เอามาชิ
เดี๋ยวไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไปค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีวิญญาณรู้สึกเหมือนมีอะไร หลอน
เจอกันที่พม่านะคะ
เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังแลกเงินอยู่นะครับ ก็แบงค์ใหม่ๆของเราที่แลกมา เดี๋ยวจะถูกเปลี่ยนด้วย
เราก็จะได้เป็น
เงินแบบนี้
หมึกด้วย เอาความหนาด้วย
ขอแลกก่อนแป๊บนึง
นี่นี่นี่ตัวอย่าง นับตังค์แป๊บหกสิบ
เดินมานี่ดิ
ไอพี่หลายเจ็ดสิบ
จะรวยขนาดนี้ มาเป็นปึกเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือกี่บาทนะเจ็ดสิบดอลลาร์คูณ
ค่ะตอนนี้นะคะเราถึงพม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงสนามบินแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนซิมแล้วเรียบร้อยด้วย <laughs> สิ่งแรกที่เราทำกันที่มาถึงนะคะ ตอนนี้เราเจอไกด์แล้วนะคะ ชื่อน้องอะไรนะเมื่อกี้
แสง แสน น้องน้องชื่ออะไรนะคะ แสง
สวัสดีค่ะ น้องแสงมนนะคะ
บริษัทด้วยอ่ะชูชูนี่ อันนี้ด้วยค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
บริษัททัวร์ ค่ะ ก็ชื่อเจ้าของเป็นกุโมค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนคะวันนี้วันนี้มาถึงวันแรกเราจะไปไหนคะ
พูดไทยเก่งมากค่ะ
เราจะไปเที่ยว Yangon นะคะ ใน Yangon เราไปเที่ยวไปวัดค่ะ ที่วัดนี่เขาห้ามใส่สั้นนะคะ ต้องเปลี่ยนผ้าถุงด้วยค่ะ
คือสิ่งที่พวกเราเนี่ยคิดว่ามันยาวแล้ว อันนี้ไม่เท่าไหร่ ดิฉันเอง ฉันคิดว่ามันยาวแล้วนะคะ
ฉันคิดว่ามันยาวแล้วค่ะ
มันไม่ได้ค่ะ มันต้องยาวถึงตาตุมดึงลงมา ค่ะ ตามนั้น
ตามนั้น
เจอกัน
ก็ให้ให้ห่วง
จะเป็นมินเนี่ยน เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เจอกันนะคะ
แนะนำคนขับรถ
คนขับ คนขับรถชื่อ กูซอมินค่ะ กูซอมิน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รอค่ะรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ แต่ก็อังกฤษได้อยู่ค่ะ ก็มิงกลาบานะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อแสงมนนะคะ
แสงมน
ค่ะ แต่ในบัตรประชาชนเขาต้องใส่นาง เพราะว่าที่นี่ถ้าเป็นไทยใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยชื่อนางค่ะ นางจะแต่งงานหรือไม่แต่งก็นางทั้งนั้น
อ๋อ
ก็คือนางแสงมน หญิงก็ได้ค่ะ นางก็ได้ แต่ถ้าเราโตขึ้นไปแล้วเราจะเรียกหญิงก็มันก็ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ มันไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกนางอย่างเงี้ยค่ะ แต่งงานก็คือนางไม่แต่งก็คือนาง นางแสงมนคือชื่อเต็มค่ะ
แสงมน
ค่ะ แล้วที่นี่นะ